วันนี้ครับทุกคนผมมีความตื่นเต้นมากๆเลยมีความตื่นเต้นอีกนิดนึงไอ้ความตื่นเต้นแบบ อีกแบบนึงอ่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่างแซม channel ของช่างซ่อมแซม Music DJ ครับทุกคนวันนี้ครับทุกคนผมมีความตื่นเต้นมากๆเลยมีความตื่นเต้นอีกนิดนึงไอ้ความตื่นเต้นแบบ
Okay.
อีกแบบนึงอ่ะ นี้ผมนะครับได้ไปสั่งเจ้าตัวกล่องสุ่มเซิร์ฟสเก็ตมาครับแล้วก็มาส่งแล้วอยู่ที่บ้านตอนนี้ผมมาทำงานอยู่กำลังกลับครับ กำลังกลับจะไป unbox ดูนะครับวันนี้ต้องรีบทำคลิปเห็นไหมยังไม่ถึงบ้านเลยผมต้องทำคลิปก่อนคือผมตื่นเต้นครับทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ ตื่นเต้นอะ กล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มผมสั่งมาจากแอป Shopee นะครับแอป Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างมันมี2ราคาครับมี 1,499 กับ อีกรุ่นหนึ่ง 1,899 ครับทุกคนมันมี2ราคาผมสั่งมาในราคา 1,899 ทุกคนนี่จัดตัวท็อปเลยนะครับยังไม่รู้เลยครับว่า มันจะได้เป็นรุ่นอะไรเยอะรุ่นอะไรรุ่นอะไรและ truck อะไรยังไม่รู้เลยครับ เราไปลุ้นกันแต่คนรีวิวเขาส่วนมากนะเขาจะได้แบบโอ้ truck ดีๆทั้งนั้นแหละ waterborne อย่างเงี้ยถึงจะเป็นงานจีนก็เหอะเนาะมันก็โอเคอะราคา 1,899 นะครับ 1,899 ก็ยังโอเคอะ มันมีค่าส่งอีกนิดหน่อยครับของผมรวมค่าส่งแล้วก็ไม่ถึง 2,000 นะเอาดิ 2,000 แต่ได้ waterborne อ่ะ โอเคไหมล่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านครับผมเดี๋ยวไปผ่า unbox ด้วยกันครับผมไปกันเลย
พ่อเหยียบ
ว้าบ ว้าบมาแล้วครับทุกคนครับคุณพ่อขอคัตเตอร์หน่อยโอเค
Okay.
คัตเตอร์มา นี่ครับทุกคนที่เราให้ฟังถึงแล้วครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่องสุ่มราคา 1,888 บาทที่บอกให้เมียได้ยินนะครับ
ไม่ใช่หรอกมันโกหกมันบอกว่า2,500
2,500 รวมทุกอย่างครับแม่ 2,500 คือ ซื้อทั้งมีแบริ่งนะครับสั่งแบริ่งไปแบริ่ง อะไรวะเซรามิกนะครับแบริ่งเซรามิกสั่งไปแล้วแต่ไม่มาเดี๋ยวถ้าเกิดมาแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกรอบนึงแล้วก็มีอะไรอีกนะ ว่ามีฐานอันนั้นสั่งฐานไม่เกี่ยวกับสเก็ตเซิร์ฟนะครับตัวนี้นะครับกล่องสุ่มนะครับเรามาลุ้นพร้อมกันครับผมว่าในกล่องนี้มีอะไรอยู่ในนี้นะครับ พร้อมแล้วมาผ่ากันเลยครับ
เปิดออกมาเป็นไม้ถูพื้นกูจะหาให้ดู
<laughs> ลูกๆนี่ก็ มีคนเชียร์ด้วยวันนี้มีคนเชียร์
อะไรอยู่นั่น
ไม่รู้ ว่าคนเชียร์แล้วก็คอยสมน้ำหน้าก็ไม่รู้ นี่ครับ เรามา
ไม่พอ
ผ่ากันพร้อมกันครับ unbox พร้อมๆกันผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ
เรา
นี่
มีอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
ไม้ถูพื้นจริงๆด้วย
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
ยายเก็บฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย เห็นแค่ลายเห็นแค่ลายก็ ว้าวทุกคน
มันมีลายด้วยอ่ะ
KJ สวยเลยครับทุกคนและแล้วสิ่งที่ผมต้องการ ก็เป็นจริงครับผมทุกคนดีทุกคนครับทุกคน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 เดี๋ยวเตะไม้เตะไม้เตะไม้คุณพ่อนี่ครับที่ผมบอกว่าแต่ละคนที่ได้คือเขาได้นี่จริง
Okay.
นี่ครับทุกคน truck waterborne นี่ครับ waterborne แต่ว่า <laughs> แค่ฟืด <laughs> ไม่ดีดกลับครับ เฮ้ยแต่ผมชอบ grip ผมชอบ grip สวย grip เทปสวยมาก
โอ้อะไรอยู่ข้างรถเนี่ย
แกะเลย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  บอร์ด น่าจะ30ป่ะ
คุณเอาลงก็ได้
น่าจะ 30 นิ้วนะครับ ขอตลับเมตรหน่อย <laughs> ดู grip เทปนะครับแล้วก็ เป็นบอร์ด ทรงหางปลาด้วยนะครับ
เอาละ
ทรงหางปลาด้วย บอร์ดท้ายตัดนะครับ ผมชอบลาย grip เทปอ่ะ บอร์ดนี้นะครับ
นั่งลงกับ
โอ้ยมันตก
มีความยาวอยู่ที่ปั๊บครับผม30 นิ้วครับทุกคน บอร์ดนี้30 นิ้วนะครับบอร์ดนี้30 นิ้วถ้าเกิดรวมหางปลาแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ30
พ่อขอเอาหน่อย
นิ้วครึ่งนะครับ30 นิ้วครึ่งถ้ารวมหางปลาแล้ว นะครับ แต่ว่า
อะไรช่างก่อน
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับว่าตัว waterborne ของงานจีนนะครับอันนี้ผมไปศึกษามานะครับ ส่วนล้อนะครับ 78A คิดว่านะ ส่วนแบริ่งนะครับเป็นแบริ่งงานจีน แบริ่ง AB9 นะครับ AB9 ซึ่งตอนนี้รู้สึกยังไม่ลื่นเท่าไหร่น่าจะต้องไป ใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมันเพิ่มส่วนล้อนี้ยิ่งหนักเลยนะครับ
คุณพ่อจะมา
เห็นไหมครับมันหยุดเลยนะครับ มันหยุดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลายด้านหลังนะครับอันนี้น่าจะเป็น ด้านใต้ท้องนะครับด้านใต้ท้องน่าจะเป็น อะไรไม่รู้ ท้องของมังกรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นดำเป็นแดงขาวนะครับซึ่งผมชอบแดงอยู่แล้วนะครับโอ้โหทุกคน สุดยอดถือว่าครั้งนี้สุ่มได้ประสบความสำเร็จอยู่นะครับ ชื่นชอบเลย เดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรอไอ้นี่นะครับรอ แบริ่งตัวเซรามิกมานะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นแบริ่งเซรามิกนะครับเพื่อให้ความลื่น smooth แล้วก็ ตัว waterborne ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับ
มันคือตัวอะไรเนี่ยคุณพ่อ
ว่าเห็นไหมครับมันไม่ดีดกลับนะครับมันไม่ดีดกลับ
ตัวอะไรตัวอะไรคุณพ่อ
วันนี้อยากจะเล่นให้ดูแต่พอดีว่าฝนตกนะครับด้านนอกฝนตกเลยเล่นไม่ได้ มันค่อนข้างที่จะ เห็นไหมครับ ลูกชายยังต้องออกแรงนะครับ มันไม่ดีดกลับนะครับมันไม่ดีดกลับโอเคอันนี้ไม่มีปัญหาครับผม แก้ได้อันนี้ไม่มีปัญหาแก้ได้ครับ แค่ได้บอร์ดมาครับ ถ้าทั่วไปนะครับตัวนี้นะถ้าทั่วไปตัวนี้ ราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,800 ขึ้น
พ่อ
นะครับ ประมาณ 2,800 ขึ้นเลยแหละตัวเนี้ย
ทำไมไม่แกะตรงกลาง
ผมจำได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมได้มาในราคา เพียง 1,921 บาทเท่านั้นเองครับรวมส่งแล้วนะครับตัวเนี้ย เนี่ย โอเคมากมากเลยนะครับจะเสียดายเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวส่วนอันนี้ก็ต้องไปปรับแต่งกันอีกนิดหน่อยนะครับทำให้เจ้าตัว truck หน้านะครับ waterborne truck หน้าตัวนี้ให้มัน smooth กว่านี้นะครับตอนนี้มันไม่ smooth นะครับตอนนี้ไม่ smooth ตอนนี้มันไม่ smooth เท่าไหร่
ตรงเนี้ยมันแกะได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ smooth แล้วอะไรแหละไม่ smooth เลยนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน grip tape นะครับด้าน grip tape อันนี้เป็น grip tape สีเหมือนท้องเขาอะนะครับ สวยงาม สวยงาม สวยงามเลยนะครับอ๋อแล้วก็อีกด้านหนึ่งอีกนึงอีกนึงอีกนึงนิดนึงนิดนึงครับอีกนิดนึง ตัวท้องมันนะครับตัวท้องมันเนี่ย ผมสังเกตเห็นเป็นไอ้นี่นะครับ เป็น
ตัวด้านล่างนะครับด้านล่าง ผมคิดว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์นะเนี่ย สติกเกอร์ป่ะ สติกเกอร์หรือสีสติกเกอร์นะครับด้านล่างตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับไม่ใช่งาน paint นะไม่ใช่งานสี โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตัดออกทีหลัง
โอเคครับ จบท้ายคลิปแล้วสรุปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็คือมา unbox นะครับเจ้าตัวกล่องสุ่มนะครับผมราคาอยู่ราคา 1,808 1,899 บาทนะครับ เป็นอันที่ ถูกใจ ผู้ใช้ผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ มีตำหนินิดหน่อยครับไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียสเพราะว่า ยังไงมันก็ต้องเลอะเปื้อนอะไรอยู่แล้ว รอยมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับโอเคครับนี่ครับมันมีตำหนินิดหน่อยนะครับอยู่ตรงท้าย
แครอทถุงไก่
เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ตรงนี้นะครับมีนิดหน่อยครับโอเค น่าจะสมควรสมมาพาควรแก่เวลาแล้วนะครับเดี๋ยววันที่ฝนไม่ตกนะครับวันที่ฝนไม่ตก วันที่ฝนไม่ตก เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวนี้ให้ดูนะครับผม หลังจากที่ไปโม ไปขออนุญาตไปโมมันก่อนนะครับผม ไปทำให้มันลื่น smooth ก่อน เดี๋ยวว่าลื่น smooth ทำยังไง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้สำหรับคลิปนี้ช่างแซม และก็น้องเจ้าคุณน้องเจ้าเอ๋ยครับผม ขออนุญาตล่ำลาไปก่อนครับ อ้าว bye bye หน่อยลูกเจ้าคุณครับ bye bye กล้องหน่อยลูก bye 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 โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ช่างแซมและก็ลูกๆด้วย bye bye สวัสดีครับ bye bye
One, two, three, come on!